สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนี่ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ Drgreen นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะเดียก็มาพร้อมกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ ห้า เค วี เอ นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินนะคะ ทั้งพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยนำแบบ สิบ เค V-Guard มาไลฟ์บ่อยนะคะ นึกว่าแบบมีแต่ตัว สิบ เค หรือเปล่านะคะ ตัว ห้า เค ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเดียก็ได้นำมานะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมาบอกนะคะถึงคุณสมบัตินะคะ แล้วก็สเปคในตัวเครื่องนะคะว่า V-Guard ตัวนี้เนี่ยรองรับไฟตกต่ำเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้กับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาบอกให้ทุกคนกันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ หลายบ้านนะคะ หรือว่าใครที่กำลังประสบปัญหานะคะ พบเจอกับไฟตกนะคะ ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ไม่เสถียรนะคะ ซึ่งเดียก็อยากจะแนะนำนะคะว่าควรที่จะมีนะคะเป็น stabilizer นะคะ หรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะ หม้อดึงไฟหม้อดูดไฟนะคะ ก็คือตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ ทุกคนบางคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าบางคนบอกว่าไฟตกเนี่ยติดตั้งเป็น stabilizer สิ ติดตั้งเป็น เอ วี เอส สิ หรือติดตั้งเป็น เอ วี อาร์ สิ สรุปมันคือตัวไหนกันแน่นะคะ บางคนเนี่ยบอกว่ามึนไปหมดเลยนะคะ มันคือตัวเดียวกันนะคะ ทุกคนก็คือเรียกอีกอย่างนึงเนี่ยก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าหรือว่า stabilizer นั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็เรียกไม่เหมือนกัน นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ V-Guard ห้า เค วี เอ นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง เก้าสิบ โวลต์ด้วยกันนะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินนะคะได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง ในตอนนี้นะคะ ยุคนี้เนี่ยเดียอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนมาใช้นะคะ เป็น รุ่นอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปใช้รุ่นแบบปรับมือนะคะ ใช้มือปรับเองนะคะ แบบแมนนวลนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่า ไฟตกเนี่ยมันไม่ได้บอกเราใช่ไหมคะว่า ช่วงไหนไฟจะตกนะคะ บางทีเนี่ย เราก็ต้องวิ่งแบบมาปรับทีนึงนะคะในเมื่อไฟตกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Drgreen นะคะ ที่เป็นรุ่นอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ เมื่อเราทำการติดตั้งแล้วนะคะ เราสามารถที่จะออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ หรือว่าไปทำงานอะไรอื่นก็ได้นะคะ โดยไม่ต้องกังวลว่าไฟจะตกตอนไหนนะคะ แล้วก็ฉันจะต้องวิ่งไปปรับไฟเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ เมื่อทำการติดตั้งแล้วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ย ก็จะปรับไฟนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟอย่างอัตโนมัติแท้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีอีกอย่างนึงเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบมากนะคะ ก็คือไม่มีพัดลมในตัวนั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างนึงก็คือไม่มีโหลดแฝงนะคะทำให้ไม่เปลืองไฟนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยรุ่นที่มีพัดลมใช่ไหมคะ ตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ทำงานนะคะแต่ว่าพัดลมเนี่ยทำงานไปก่อนแล้วนะคะมันก็จะทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยก็คือกินไฟของเราขึ้นไปอีกนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ปราศจากพัดลมนะคะก็คือไม่มีหลบแสงนะคะระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยเป็นของอินเดียแท้นะคะแก้ไฟตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนำเข้ามาจากอินเดียนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านปัญหาไฟตกเนี่ยมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะคะที่บ้านเขาเนี่ยก็คือส่วนมากเนี่ยจะมีเป็นตัว stabilizer นะคะทุกบ้านเลยละกันนะคะเพราะว่าจะได้ช่วยยืดอายุนะคะการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะหลายคนบอกว่า ห้า เค วี เอ เนี่ยรองรับกระแสได้กี่แอมป์นะคะซึ่งตัวนี้นะคะรองรับกระแสได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์ด้วยกันนะคะ เดียบอกแล้วนะคะว่าสามารถที่จะใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะคะที่ไม่เกิน ยี่สิบสอง แอมป์นะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะก็สามารถที่จะใช้ได้แต่ เก้าพัน บี ที ยู ขึ้นไปนะคะใครที่บอกว่าที่บ้านเนี่ยมีแอร์หลายตัวนะคะบางตัวเนี่ย สามหมื่น นะคะ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะคะสามารถที่จะใช้เป็นตัว ห้า เค ได้ไหมนะคะอันนี้เนี่ยแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่เนี่ยก็ซื้อเป็นตัว สิบ เค ไปดีกว่านะคะหรือว่าใครที่บอกว่าเปิดพร้อมกันด้วยนะคะเปิดพร้อมกันเนี่ยเมื่อแบบแอร์นะคะมันทำสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันก็จะกินไฟเยอะนะคะมันก็จะฉุดกระชากนะคะเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้เป็นตัวใหญ่เลยดีกว่านะคะใหญ่ของ Doctor Green เนี่ยใหญ่แค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ เค เราก็มีนะคะหรือว่า สามสิบ เค ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับใครที่บอกว่า เปิดธุรกิจอยู่พอดีนะคะบ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะมีแอร์เยอะมากนะคะยิ่งช่วงแบบลูกค้าเข้าเยอะเนี่ยก็คือเปิดพร้อมกันหมดเลยนะคะทำให้แอร์ไม่เย็นนะคะมีปัญหามีแต่ลมร้อนนะคะเอออยากได้เป็นตัวใหญ่นะคะที่ Doctor Green มีหรือเปล่านะคะมีนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหนึ่งเฟสนะคะหรือว่าไฟสามเฟสนะคะที่ Doctor Green เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าใหญ่กว่า สามสิบ เค ก็มีนะคะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยแบบว่าสนใจนะคะอยากจะปรึกษาเข้ามานะคะก็สามารถที่จะพูดคุยเข้ามาได้นะคะแล้วก็ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ กลับมาที่หม้อเพิ่มไฟของเราบ้างนะคะหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะนอกจากจะระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินะคะด้านในเนี่ยก็คือหม้อแปลงขนาดใหญ่มากนะคะทุกคนใครที่บอกว่าเคยดูเป็นคลิปรีวิวใน TikTok แล้วนะคะใหญ่มากจริงๆนะคะหม้อแปลงเนี่ยหม้อนึงนะคะก็คือกินพื้นที่เครื่องนะคะเกือบแบบกินไปครึ่งแล้วนะคะทุกคนแล้วก็นอกจากหม้อแปลงใหญ่แล้วเนี่ยก็ขดลวดเต็มนะคะแอมเต็มวัตต์เต็มนะคะแล้วก็ ด้านในตัวเครื่องนะคะตัวนี้ V-Guard ห้า เค นะคะทำงานด้วยระบบรีเลย์นะคะทำงานเร็วปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวนะคะด้วยรีเลย์ที่ขนาดใหญ่นะคะที่ช่วยกันปรับไฟนะคะขึ้นนะคะแล้วก็ด้านหน้าจอของเรานะคะมีหนึ่งหน้าจอเท่านั้นนะคะอันนี้เนี่ยก็ดูไม่งงนะคะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเราก็ต้องการที่จะรู้ใช่ไหมคะว่าไฟออกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหน้าจอของเราเนี่ยก็จะมีบอกทั้งไฟเข้านะคะก็คือ ไอ พี นั่นเองนะคะแล้วก็ไฟออกนะคะก็คือ โอ พี นั่นเองนะคะทั้ง Input นะคะแล้วก็ Output นะคะสามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะนอกจากดูสถานะไฟเข้าไฟออกแล้วเนี่ยดูอะไรได้อีกบ้างนะคะดูได้นะคะก็คือ บางคนเดี๋ยวบอกว่าไฟเอ่อหน้าจอเนี่ยมันขึ้น แอล โอ มันคืออะไรนะคะหรือว่า เอช ไอ นะคะมันคืออะไรนะคะ แอล โอ นะคะก็คือ low นั่นเองนะคะก็คือไฟที่เข้ามาต่ำเกินไปนะคะหน้าจอของเราเนี่ยมันก็จะแจ้งแจ้งเตือนให้นะคะหรือว่า เอช ไอ นะคะก็คือ high นั่นเองนะคะก็คือไฟที่เข้ามาสูงเกินไปนะคะมันก็จะทำการตัดให้นะคะแล้วมันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไฟเข้าแบบมากเกินไปนะคะก็จะเป็น เอช ไอ นั่นเองนะคะอันนี้ก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็เราจะได้รู้ด้วยนะคะว่าระบบไฟที่บ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกับทาง Drgreen ได้นะคะว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรนะคะขึ้น เอช ไอ เพราะอะไรหรือว่าขึ้น แอล โอ เพราะอะไรนะคะหรือว่าหน้าจอเนี่ยไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะใช้มาแบบนานหลายปีแล้วมันพังหรือเปล่านะคะแต่ว่าตัวเครื่องยังทำงานได้อยู่นะคะสามารถที่จะส่งให้เราเช็คได้นะคะทุกคนเพราะว่าของเราเนี่ย Drgreen นะคะก็คือมี spare นะคะมีอะไหล่ครบพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นรีเลย์นะคะหม้อแปลงนะคะการ์ด control แผงหน้าจอนะคะก็คือมีหมดทุกอย่างเลยละกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าใช้หลายปีแล้วนะคะยังไม่อยากเปลี่ยนตัวใหม่เลยชอบตัวนี้มากนะคะแบบใช้มันมานานผูกพันมันมากนะคะอยากที่จะส่งซ่อมนะคะหรือว่าให้เราส่งอะไหล่ไปให้นะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีครบทุกชุดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะและนอกจากมีอะไหล่แล้วนะคะ ตัวเครื่องของเรานะคะรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะคะบอกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ ในส่วนของการดูแลนะคะนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเราก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะแล้วก็คำแนะนำนะคะกับทุกคนนะคะนอกจากนี้นะคะหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะก็ยังมีเป็นมาตรฐานรองรับอันดับโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะหรือว่ามาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะคะและมาตรฐาน ซี อี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นำไปใช้นะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะว่า ใช้ไปเนี่ยก็คือจะปลอดภัยต่ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไหมนะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยที่จะยืดอายุนะคะการใช้งานต่างๆนะคะของพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดียก็ฝากไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น V-Guard ห้า เค นะคะหรือว่า V-Guard สิบ เค นะคะหรือว่า V-Guard ที่ใช้ควบคุมเฉพาะจุดนะคะหรือว่าสำหรับแอร์นะคะก็มีเหมือนกันนะคะรุ่น V-Guard ของเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะถ้าเกิดใครที่รับชมไลฟ์สดของเราตลอดนะคะก็จะเห็นว่าทั้งเดียนะคะแล้วก็พี่เมย์เนี่ยก็นำมาไลฟ์นะคะแนะนำให้ทุกคนนะคะแล้วก็อัปเดตให้ตลอดนะคะว่าในแบบแต่ละครั้งนะคะมีตัวไหนที่มาใหม่นะคะแล้วก็เข้ามาบ้างนะคะคุณสมบัติเป็นยังไงนะคะใครที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะปรึกษาสามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะหรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ มาแบบพูดคุยกันก่อนว่าที่บ้านเนี่ยใช้เป็นอะไรบ้างนะคะปั๊มน้ำหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป อุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะ พวกมอเตอร์นะคะที่สูบลมนะคะ หรือว่าอยากที่จะทำเป็นโดรนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ และสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทาง Shopee นะคะ Lazada นะคะใน LINE Shop นะคะ ก็จะมีเป็นสินค้านะคะมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นะคะ รวมไปถึง Inverter Solar Cell นะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็ขอฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่น V-Guard นะคะ